สวัสดีนะครับ สวัสดี แฟนเพจ Facebook นะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับในหัวฉีดนะครับ ของรถ Toyota Vigo นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า เครื่องยนต์ สอง เค ดี นะครับ เครื่องยนต์เดินสั่นนะครับเหมือนกับเครื่องยนต์เดินไม่เต็มสูบที่สำคัญรถวิ่งไม่ค่อยออกนะครับ วิ่งเหยียบเต็มที่ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ท่านเจ้าของท่านเจ้าของรถบอกกล่าวนะครับ หลังจากที่เราใช้ โปรแกรมเข้าไปทำการตรวจวิเคราะห์ดูนะครับ เราพบผลปรากฏ ค่าการฉีดของหัวฉีด ฉีดน้อยเกินไปนะครับรวมทั้งเราพบหัวฉีดมีการรั่วไหลนะครับ ในสูบสูบสามสูบสี่นะครับ ค่าเป็นบวกเป็นลบนะครับ แต่ เราลืมถ่ายค่าไว้นะครับเราลืมถ่ายตัว พร้อมกับมันขึ้นฟ้องรหัส พี สองร้อย นะครับ แต่เราลืมบันทึกภาพไว้นะครับเนื่องจากเราเร่งรีบนะครับท่านเจ้าของรถเดินทางมาไกลวันนี้นะครับ นะครับ เอาเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการแก้ไขนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ เทสแรงดันกันก่อนนะครับว่า ต้นหัวฉีดสามารถเก็บแรงดันได้หรือเปล่านะครับ เก็บแรงดันดีไหมนะครับ แบบนี้ถือว่ารั่วนะครับ เข็มวิ่งรีเลย์ลงมาแบบ ลักษณะเร็วๆแบบนี้ถือว่ารั่วนะครับที่สำคัญนะครับ หยุดลงตรงปลายเลยนะครับเห็นอย่างได้ชัดนะครับ แบบนี้ถือว่ารั่วนะครับ แบบนี้เรียกว่าหัวฉีดรั่วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดสัญญาณนะครับ เราจะเปิดสัญญาณว่าหัวฉีดทำงานไหมนะครับ หัวฉีดทำงานนะครับ แต่ทำงานไม่ ปกตินะครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขเราจะมาให้รายงานให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ มาสวัสดีนะครับ หัวฉีดรถวีโก้นะครับ เครื่องยนต์ สอง เค ดี นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ กับอาการเครื่องยนต์สั่นวิ่งไม่ออกนะครับ นี่เราทำการรื้อทุกชิ้นนะครับ เพื่อทำการแก้ไขนะครับ นี่เรามาดูนะครับในส่วนของ เข็มดูดนะครับเขาเรียกว่าเข็มดูดนะครับ หรือเข็มจอมมันนะครับ เข็มจอมมันตามสรรพนามที่ผมเรียกนะครับ ตามสรรพนามที่ผมเรียกนะครับ หรือเข็มดูดหรือเข็มจอมมันนะครับ นี่ จะรวมนิดๆครับเนี่ยคล่องเกินไปนะครับคล่องเกินไปก็ไม่ได้นะครับคล่องเกินไปจะทำให้ ต้นหัวฉีด รั่วไหลนะครับ ภายในตัวนะครับ หลังจากที่เราซ่อมแก้ไขทุกอย่างแล้วก็ การรั่วไหลก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ เข็มนะครับ เข็มดูดหรือเข็มจอมมารนะครับ เป็นเส้นเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขนะครับ โดยเราจะทำการ มีขั้นตอนของเรากระบวนการทำนะครับหลังจากนั้นเราก็จะนำไปต้ม ต้มด้วยน้ำยา นะครับ เคลือบนะครับ น้ำยาเคลือบ น้ำยากระชับชิ้นส่วนนะครับ ในส่วนของ ตัวอุปกรณ์อะไรของหัวฉีดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรใหม่นะครับ โอเคนะครับ เป็นแทบทุกตัวนะครับ เป็นแทบทุกตัวนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะแก้ไขต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
หัวฉีดวีโก้นะครับ อ่ารถวิ่งไม่ออกนะครับหัวฉีดมีปัญหานะครับ มาเทสนะครับค่าน้ำมันนะครับ หลังจากทำการซ่อมเสร็จนะครับ ดูครับปริมาณการฉีดนะครับอ่านี่ครับไหลกลับปกตินะครับอ่า โอเคนะครับ อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กับ Toyota Vigo นะครับ อาการนะครับเร่งไม่ออกนะครับ <coughs> เร่งไม่ออกรถไม่มีกำลังนะครับ ควันดำนะครับ ค่าหัวฉีดนะครับอ่ารถคันนี้ค่าหัวฉีดสูบสาม นะครับสูบสามกับ สูบสี่นะครับมีปัญหานะครับ อ่าบวกสองกับลบสองนะครับ อ่าบวกสองกับลบสองนะครับ ตอนนี้นะครับค่าหัวฉีดนะครับ เป็นศูนย์หมดนะครับ นี่ครับเรามาดูนะครับ นี่นะครับ อ่าเรามาลองขับขี่ภาคสนามดูนะครับ ดูครับค่าสวยๆเลยนะครับ <coughs> ไม่มีรอรอบนะครับ กดคันเร่งรอบมาเลยนะครับ อ่านะครับ ควันไม่มีนะครับควันไม่มีนะครับ ควันไม่มีนะครับ อันนี้แตะคันเร่งนิดเดียวนะครับ อ่านะครับโอเคนะครับ ท่านไหนนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับ โตโยต้าวีโก้นะครับ วิ่งไม่ออกอ่าไฟโชว์ นะครับวิ่งไม่ออกรถอืดควันดำนะครับไฟโชว์นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับอู่ ป.เจริญยนต์ร้อยเอ็ดนะครับผม ศูนย์ แปด สี่ สี่ ศูนย์ สาม หก แปด หนึ่ง สี่ นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ